ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพาไปชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่3 ไร่ 1 งาน 34 ตารางวานะครับ ตอนนี้นะครับบัตรอยู่ที่หน้าถนน304นะครับแล้วก็อยู่ตรงข้าม เนี่ยนะครับอยู่ ตลาดขุนวิชัยนะครับ นี่นะครับตลาดขุนวิชัยนะครับ ที่ดินนะครับเราจะเข้าจากตรงนี้ไปนะครับ4 กิโลเท่านั้นนะครับ นี่นะครับเรา จะเลี้ยวซอย ด้านตะวันออกตลาดนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นถนน304นะครับ ถนน304ก็จะมา ตั้งแต่ฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็จะไปที่ นครราชสีมานะครับ นี่นะครับแล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าไป จากถนน304เข้าไปนะครับ4 กิโลเท่านั้น ถนนเส้นนี้นะครับจะไปที่โรงเรียนตรอกปลาไหลนะครับ ไปโรงเรียนตรอกปลาไหล ที่ดินนะครับตั้งอยู่ตำบลย่ารีนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่นะครับอันนี้เราจะเข้าจากตลาดขุนวิชัยนะครับหน้าถนน304นะครับเข้าไปเพียงแค่4 กิโลเท่านั้นนะครับ ที่มองเห็นด้าน ซ้ายมือนะครับ อันนั้นจะเป็นโรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับด้านซ้ายมือที่มองเห็น นะครับเป็นโรงพยาบาลกบินทร์บุรี แล้วก็ถ้าอยู่ด้านขวามือเนี่ยนะครับลงไปอีกประมาณสัก500 เมตรก็จะเป็น ที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมพื้นที่นะครับ เราจะเข้าจาก ถนน304นะครับเข้าไป เพียงแค่4 กิโลเท่านั้นนะครับก็จะถึงแปลงเลยนะครับ เดี๋ยว ชมไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่ง เลื่อนหนีไปไหนนะครับให้ชมให้จบนะครับถึงจะเข้าใจนะครับ ที่ดินสวยๆนะครับที่อยู่ตำบลยะลีนะครับ3 ไร่ 1 งาน 34 ตารางวานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมพื้นที่กันนะครับ เราวิ่งมานะครับ2 กิโลนะครับเราก็จะมาถึง นี่นะครับนี่อบต.ตอกปลาไหลนะครับ อบต.ของตำบลยะลีนะครับ ที่ดินจะห่างอบต. 2 กิโลนะครับแล้วก็ เข้าจากถนน304ตลาดขุนวิชัยนะครับรวมๆแล้ว นะครับก็อยู่ที่4 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถนนตอนนี้นะครับกำลังขยายนะครับ กำลังจะขยายเลยทีเดียวนะครับ อนาคต ที่ดินแปลงนี้ก็ เจริญแน่นอนนะครับคุณท่านใดที่มองหาที่ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับอยู่ใกล้ตลาดขุนวิชัย นะครับใกล้โรงพยาบาลกบินทร์บุรีแล้วก็ ใกล้ที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรีด้วยนะครับก็เหมาะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่นะครับ นี่นะครับเราวิ่งเข้ามาเลยอบต.มานะครับประมาณกิโลกว่าๆนะครับก็จะมาถึง นี่นะครับจะมาถึง โรงเรียนตอกปลาไหลนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็ นี่นะครับมา1 กิโลกว่านะครับเราก็จะมาถึงโรงเรียนนะครับโรงเรียนตอกปลาไหลก็คือนี่นะครับอยู่ด้าน ขวามือของเรานะครับ นี่นะครับเราก็จะเลี้ยว ตะวันออกโรงเรียนไปนิดนึงนะครับที่ดินก็ จะห่างโรงเรียนอยู่ประมาณสัก ไม่ไกลนะครับ ห่างโรงเรียนตอกปลาไหลเนี่ยนะครับไม่ไกลนะครับ นี่นะครับ พอเลยแนวกำแพงโรงเรียนแล้วก็วิ่งตรงไปอีกนิดเดียวนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านตอกปลาไหลนะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยทีเดียวนะครับ พอเราวิ่งเลยโรงเรียนมานิดเดียวนะครับเราก็จะมาเลี้ยว นะครับ สามารถเข้าออกได้2ทางด้วยนะครับ เราจะตรงไปเข้าตรงนู้นก็ได้นะครับ ด้านหน้านู้นนะครับหรือแต่เราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับ นี่นะครับเลี้ยวเข้าซอยบ้านเขาดินนะครับ นี่นะครับ ที่ดินนะครับโดยรวมแล้วก็จะห่างโรงเรียนประมาณสักครึ่งกิโลนะครับ ห่างโรงเรียนประมาณครึ่งกิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็ห่างตลาดขุนวิชัย ถนน304นะครับ4กิโลนะครับ นี่นะครับพอเรา เลี้ยวเข้ามานะครับนิดนึงเราก็จะมาเลี้ยวทางคอนกรีตตรงนี้นะครับด้านหน้า นะครับ เลี้ยวทางคอนกรีตด้านหน้านิดเดียวเราก็ถึงแปลงแล้วนะครับที่ต้องการจะขาย นี่นะครับเราก็จะเลี้ยว ตรงซอยคอนกรีต ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกันก็มีเพื่อนบ้านนะครับเราก็จะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ที่ดินจะติดถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับ น้ำประปามีผ่านเรียบร้อยนะครับแต่ไฟฟ้าเราต้องต่อประมาณสัก100 เมตร นะครับสัก100 กว่าเมตร ถนนเส้นนี้นะครับที่บัตรวิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะไปเชื่อมออกถนนลาดยางที่เราวิ่งตรงไปนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้2ทางเลยทีเดียวนะครับเข้าออกได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่นะครับพอเราเลี้ยวเข้ามาประมาณสัก100 กว่าเมตรก็จะมาถึงแปลงที่จะขาย นะครับก็คือแปลงนี้เลยนะครับที่อยู่ด้าน ขวามือนะครับเดี๋ยวบัตรพาไปชมด้านล่างนะครับ นี่นะครับบัตรลงมาด้านล่างแล้วนะครับก็ ขอบเขตที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่ หลักต้นนี้เลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ตรงไปนู่นนะครับตรงไปนู่น นะครับตรงไปนู่นเลย นะครับตามที่เราเอาแมคโครขุด ลากตอยูคาออกเนี่ยนะครับ นี่นะครับ หน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ32 เมตร นะครับหน้าติดถนนคอนกรีต32 เมตร นะครับก็ตั้งแต่หลักแดงต้นนู้นนะครับ ยาวไปหาหลักแดงต้นนู้นนะครับ ต้นริมเลยนะครับ นะครับแล้วก็ตรงไปเนี่ยนะครับ คือแปลงนี้นะครับแปลงที่เรา เอาแม่โครื้อเนี่ยนะครับ หัวริมแปลงด้านนู้นนะครับเกือบติดถนนเลยทีเดียวนะครับแต่มีที่ของเพื่อนบ้านขั้นอยู่แปลงเดียวเองนะครับ ของเราก็ไปถึงนู่นเลยนะครับที่ต้นไม้สูงๆนั่นนะครับ นู่นนะครับ ที่มีคันคูแดงๆนู่นนะครับ เกือบถึงถนนเลยนะครับแต่มีที่ขั้นอยู่แปลงเดียวนะครับ นี่นะครับก็คือแปลงนี้3 ไร่ 1 งานนะครับ34 ตารางวานะครับทาง คุณพี่เจ้าของนะครับหรือทางคุณลุงเจ้าของนะครับต้องการที่จะขาย นะครับตอนนี้ นะครับ ราคานะครับที่แกเปิดไว้นะครับ 1,450,000นะครับตอนนี้ ลดราคาลงมาเหลือ 1.4 ล้านนะครับ 1.4 ล้านเนี่ยยังต่อรองได้อีกนะครับต้องการที่จะขายนะครับ ตัว ทางคุณพี่เจ้าของนะครับหรือคุณลุงเจ้าของเนี่ยนะครับอยู่กรุงเทพนะครับไม่ได้อยู่แถวนี้ นะครับแกอยู่กรุงเทพนะครับแกก็เลยต้องการที่จะขายนะครับ แกอยู่สมุทรปราการนะครับ ต้องการที่จะขายที่ดินแปลงนี้ไปนะครับ ทีแรกว่าจะจัดสรรแบ่งนะครับ ก็ ไม่รู้ยังไงนะครับก็ต้องการจะขายยก นะครับ หน้าแปลงนะครับติดถนนด้านทิศตะวันออกนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับก็คือติดถนนคอนกรีตด้านทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวให้ชมรูปโฉนดนะครับโฉนด นี่นะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ3 ไร่ 1 งานนะครับกับอีก34 ตารางวานะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับติดถนน คอนกรีตนะครับหน้ากว้าง32 เมตร นะครับนี่เลยนะครับ สนใจนะครับก็ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์098นะครับ007 5266นะครับ ถ้ามีการตกลงซื้อขายนะครับก็เราก็จะเคลียร์ลิง พวกต้นไม้นี้ออกให้ทั้งหมดนะครับเนี่ยที่เป็นไอ้ปลายไม้เนี่ยนะครับ แล้วก็ตอเราก็จะดัน ภายในแปลงนะครับก็จะมี บ่อตรงกลางนิดนึงนะครับ ส่วนราคานี้ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับต้องการที่จะขายราคายังต่อรอง ลดหย่อนได้อีกนะครับ1,400,000นี่ก็ยังราคายังต่อได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ที่อีกหนึ่งแปลงนะครับที่อยู่ใกล้ ตลาดขุนวิชัยนะครับที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรีถนน304นะครับวิ่งเข้ามา แล้วก็เลยอบต.มาแค่2 กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็ห่างโรงเรียนเนี่ยนะครับ วิ่งเลยโรงเรียนเข้ามาแล้วเราก็มาเลี้ยวนะครับหรือตรงมานี่ก็ได้นะครับเราก็มาเข้าตรง หัวมุมตรงนี้นะครับถนนเส้นนี้มันเชื่อมต่อได้ทั้งถนน ซ้ายขวาเลยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือห่างถนน304เพียงแค่4 กิโลเท่านั้น ตลาดขุนวิชัยนะครับที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรี โรงพักกบินทร์บุรีอะไรต่างๆนะครับก็จะอยู่แค่4 กิโลเท่านั้นเอง ที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้ามาจากรังสิตนะครับ152 กิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็อยู่ที่133 กิโลนะครับ ถ้าเดินทางมาเปรียบเทียบจากหาดบางแสนชลบุรีนะครับระยะทางอยู่ที่132 กิโลนะครับ แล้วก็ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ระยะทางอยู่ที่ 95 กิโลเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับหรือทางคุณลุงเจ้าของนะครับต้องการที่จะขายนะครับ ส่วนราคานะครับมาเจรจาต่อรองกับทาง เจ้าของได้โดยตรงนะครับ ราคายังลดหย่อนได้อีกนะครับ แปลงนี้นะครับบัตรเคยมารีวิวรอบหนึ่งแล้วนะครับ มารีวิวรอบหนึ่งแล้วก็ ตอนนั้นนะครับก็ทาง คุณพี่เจ้าของเนี่ยนะครับก็ต้องการที่จะแบ่งขายนะครับ ต้องการที่จะแบ่งขาย มีทั้งหมดอยู่8ล็อกนะครับต้องการที่จะแบ่งขาย นะครับแต่ตอนนี้ ก็ต้องการที่จะขายด่วนนะครับก็ คุณท่านใดนะครับที่จะต้องการจะซื้อยกแปลงก็ได้นะครับก็คือ จะซื้อยกแปลงนะครับ ก็ได้นะครับ ก็จะมี บ่อน้ำอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับอยู่ เนื้อที่ประมาณสัก100 กว่าตารางวาเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ที่ของเราก็ยังไปนู่นอีกนะครับแต่ฝั่งนู้นจะเป็นที่นานะครับ เป็นที่นา นะครับก็ พอดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนนะครับ ขอบเขตของเราก็นี่เลยนะครับตามคันทดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ไปตรงหาหลักแดง ที่มีธงแดงๆอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ หน้ากับท้ายกว้างเท่ากันนะครับ32 เมตรเท่ากัน นะครับเนื้อที่3 ไร่ 1 งาน 34 ตารางวานะครับต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ 1,400,000 บาทนะครับราคานี้ก็ยังต่อรองเจรจากับทางคุณพี่เจ้าของได้ นะครับที่ดินตั้งอยู่ตำบลย่าลีนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ เป็นที่ สวยๆเลยนะครับ ติดถนน ไฟฟ้ายังไม่ผ่านนะครับไฟฟ้าเราต้องต่อมาซ้ายก็ได้หรือขวาก็ได้นะครับก็ต่อมาได้เลย นะครับ แต่น้ำประปาผ่านแล้วนะครับน้ำประปาผ่านเรียบร้อย นะครับ น้ำประปาผ่านเรียบร้อยนะครับก็ คุณท่านใดนะครับที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ 098 007 5266 นะครับหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 098 007 5266 นะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ061นะครับ321 5668นะครับ 061 321 5668 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านน้องๆทุกท่านนะครับ มารับชมพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็เจรจาต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถมาเคลียร์ลิงให้นะครับให้มัน สะอาดเลยทีเดียวนะครับให้มันโล่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอารถไถมาดันมาเคลียร์ลิงให้นะครับตรงนี้นะครับ นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ น้องๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดิน 3 ไร่ 1 งาน 34 ตารางวานะครับ อยู่ที่ตำบลย่ารีอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีขอฝากคุณไว้แต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ